สวัสดีครับ มาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ให้สื่ออีเสิร์ตนี่
พ่อเดี๋ยวละ
ว้า อลินถึกยิงหัว
บอกแล้วอย่าโพอย่าโพ
มันเป็นตัวหนึ่งยิงหัว อีกตัวหนึ่งพออีกตัวหนึ่ง
นี่ใส่วะ
เออพันยาไปก่อนน่ะ
ไปไหนละ
นะเห็นว่าข้างเทิงนะ นี่ระเบิดกระปาไป เออด้านนั่นละเออ เออเออ ไปไป ยิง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  เออ ชนะ ในตาแรก
ลงมาลงมาลงมาโอ้ไปอยู่ยังหัวมัน
อ่าช่วยด้วย อีกตัวเดียวตาย ตันหลังดัง เออ พันยาไปก่อน ไหนได้มานางมาแล้วนะ โอ้ย ระเบิดคู่ตัวนี้ เออดีดี ก็เราขึ้นไปเลยมันสิมีหมอกซอยโอ้มันขึ้นมาละ มันเมียนมันอยู่ด้านข้างพะนะเออ ไปอยู่ใต้มัน มันมาละ มันใส่วิจัยอ่ะ
โอ้ พลาดละ
อันนี้จะขึ้นไปกลางแล้วก็ จีซุ่ม เอาไว้ โอ้ โอ้เจ็บ พอแอบไปก่อนแอบไปก่อน
โอ้ตายละ ระวังทั้งคางตัวคางมา
โอ้ย ร่วมเบื่อยังวะ โอ้ยปาระเบิดที่ไหน ไอ้ก็ปาระเบิด
แล้วคนล่น ถ้ามันตกใจแล้วมันล่นตัวใจเย็นๆมั้ย
กระโดดพัดสูง
นั่นละ ตั้งมันถึก อันนี้มามาวิ่งมา
ตายสัตว์
โอ้ บอกวิ่งมาไปไปตาย
ว่าระเบิดสี
ไอ้ดินลองยิงแล้วตั้งไอ้ว่าให้พ่อเบิ่งกันนะ
มันมอได้
จักหน่อยจักหน่อยเนี่ย แล่นไปยิงเลยแล่นไปยิงแล้วก็ตั้งไอ้ว่าจุบ ฝึกเฮ็ด แล่นไปยิง เออ ห่วยเขาตัวตั้งโอ้ย บอกให้ยิงเลยตั้งไอ้บ่
พูด มาท่านสั่ง
ฝึกใหม่เลยวะเนี่ย
อืม
ยิงแล้วตั้งไอ้บ่ยิงแล้วตั้งไอ้บ่ ฝึกเฮ็ดแบบให้มันชิน ยิงบ่แม่นว่า ตายบ่ตายก็ตั้งไว้ก่อนนะ
กิลคูลดาวน์อยู่
เห็นบ่นะ
อู้เหลือลืมสามสิบสี่ หยด ท่านเนี่ย อันนี้ไม่อยากลุย
ฝึกฝึก
สุด
ลุยเลยลุยเลย ฝึกยิงเลยตั้งไอ้บ่ ลุยไปเลยอย่าหยุด หยุดยังไง
กิลคูลดาวน์อยู่
หยุดขวางหน้าพ่อไป คนแลน้องกลมันก็ฆ่ากันเห็นบ่ เห็นบ่เขายิง
skill cooldown อยู่
อีกตัวนึงละพ่อ
อยู่ฟังคุณ
มันอยู่นั่นไม่ได้แล้ว โอ๊ย นี่ตั้งไอ้พ่อแล้ว นี่เกือบแตก
เออฝึกยิงเลย ยิงเรารู้สึกว่าเสียเปรียบตั้งไอ้บ่ปั๊บเลย เขายิงมันบ่ตายมันวะยิงเขายิงบ่ตายตั้งไอ้บ่ทันทีเลย
โอเค
ฝึกให้มันติดนิสัยนะ ว่ามันยังไง
ครับ ครับ โอ้สไน มันสูง
โอ้ยมันบ่ย้านเลย มันมาตั้งไอ้บ่ดักหน้าห้อง
พอเดินดิอ้อมมันเอง เฮ้ยมันยิวทางพ่อสองตัว ตายแล้วหนึ่งพ่อตัวหนึ่ง มันพันยาอยู่ตัวนี้มันอยู่ที่ไหน
เออ
แล้วก็พัน อย่ามาเก่งกับเทพสไน ให้ทอ
แหม พอโดนแล้วระวังระเบิดนะ
โอ้ยนั่นปืนยิงปืน ไม่ได้ใส่แล้วพ่อ
นี่ละอยู่นี่ละ
อันนี้ที่เอาปืนรั่วยิงมันเอง ฮ่าฮ่า ก็ยิงไปก่อน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับของการบ๊ายบาย
That's right.
ครับ
You think you can take me?
เว้าอิหยังวะ
You can't!
ไปติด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 
โอ้ สมองเสื่อมนะ